สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะริศอยู่ตรงถนนตะนาวค่ะศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ เดี๋ยววันนี้พาเดินเล่นนะคะ จากศาลเจ้าพ่อเสือเนี่ย ไปออกแถวๆสี่กั๊กกันนะคะสี่กั๊กพญาศรี เราก็จะเดินผ่านทางเข้าพวกแพร่งนะคะสามแพร่งแพร่งสรรพศาสตร์แพร่งนราแพร่งภูธรนะคะ คลิปก่อนหน้านี้ริศเดินมาทางถนนมหันนบค่ะเดี๋ยวหันให้ดูนิดนึงนะคะถนนมหันนบของกินเยอะมาก ก็ถนนมหันนบนี่ถ้าเราตรงออกไปเรื่อยๆก็จะไปเสาชิงช้านะคะศาลาว่าการกรุงเทพค่ะเพื่อนๆส่วนถนนตะนาวเนี่ยเลี้ยวขวาออกไปทางนี้จะไป ราชดำเนินได้นะคะออกถนนหลักราชดำเนิน แถวแถวอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะแต่ว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยออกเส้นตรงถนนดินสอน่าจะตรงกว่านะคะ เราเดินมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะผ่านนะคะร้านตรงนี้ แพร่งข้างหน้านะคะที่เห็นประตูใหญ่ๆก็คือแพร่งสรรพศาสตร์ค่ะเดี๋ยวข้ามไปซื้อบัวลอยนะคะจะมีร้านบัวลอยเจ้าอร่อยเจ้าหนึ่งบัวลอยเกตแก้ว ตอนแรกว่าจะไม่กินนะคะอดใจไม่ไหวนะมาถึงที่แล้วนะคะ ข้ามทางนี้ค่ะ ทางม้าลายชัดๆเลยนะคะ ใจเย็นพี่ขับช้าๆ
ตอนไหว้เจ้ากลับบ้าน
ข้ามมาตรงกิ่วกล้วยอาม่าค่ะ
ก็เดินกดเอที
อยู่ข้างศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ
เขามาไหว้เพื่อเขาจะได้บุญ ที่ไหนได้เอาทุกข์มาให้เขา
เป็นร้านไก่ย่าง ปลาเผา เฉาก๊วยตีน้อย หลงเป่าซาลาเปานะคะ ฝั่งตรงข้ามคือ Bangkok บีเฮียงนะคะเป็นหมูหยองหมูแผ่นแล้วก็เจนี่ค่ะเผือกหิมะนะคะเมื่อกี้เดินมาจากนิพโภชนาค่ะตรงร้านกระเพาะปลานะคะตรงถนนมหันนบมีคุณป้าท่านหนึ่งนะคะซื้อไปเยอะเลยร้านนี้นะคะเจนี่แต่ลิศเนี่ยได้นี่มาแล้วนะคะยุ้ยเผือกทอด กินไม่ไหวค่ะทอดๆทั้งนั้นเลย แพร่งสรรพศาสตร์นะคะ เขาเรียกสามแพร่งค่ะย่านนี้นะคะสามารถเดินทะลุออกไปสนามหลวงได้ค่ะ นี่ข้างในก็จะมีร้านเด็ดๆร้านดังๆอยู่ในย่านนี้เยอะเลยนะคะ เดี๋ยวจะเดินผ่านหนึ่งแพร่งแล้วนะคะแพร่งสรรพศาสตร์ค่ะ อันนี้เป็นถนนนามชัยนะคะ เลี้ยวซ้ายออกไปตามซอยก็จะไปเสาชิงช้าค่ะเพื่อนๆ พูดลิ้นควบกล้ำนี่ราดหน้ายอดผักสุด40 ปีนะคะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเจอเขาออกงานอีเวนต์นะคะเนี่ย ร้านเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ ทอดกัน ใหม่ๆเลยตรงนี้ ทอดกรอบๆเลยนะคะ ข้าวมันไก่กุยช่ายคุณแม่ กุยช่ายคุณแม่ อันนี้เป็นทองม้วนนะคะทองม้วนสีวันค่ะ ออกมาแล้ว มองทันไหม อันนี้เป็นข้าวมันไก่เจ๊เย็นนะคะ ชาเทพนมค่ะ นี่ได้โกโก้มานะคะเดี๋ยวให้ดูโกโก้ร้านป้าปากแดงค่ะตรง ถนนมหันนบนะคะคุณป้าน่ารักนะใจดีค่ะเป็น ร้านกาแฟโบราณนมสดนะคะ แกชงแก้วเบ้อเร่อเลยแก้วใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ30 บาทนะคะ แล้วชงอร่อยด้วย ก๋วยเตี๋ยวหลอดทิพย์มงคลค่ะ เนี่ยของกินโบราณทั้งนั้นเลย เป็นของกินเจ้าเก่าแก่ทั้งนั้นเลยนะคะนี่บัวลอยเกศแก้ว สีบัวลอยจะน่ารักมาก บัวลอยถุงนึงค่ะ ค่ะ เอาไข่ด้วยค่ะ เจ้าอร่อยค่ะบัวลอยเกศแก้วสวัสดีค่ะ ธรรมดา25ใส่ไข่35นะคะ สั่ง Delivery ได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยไลน์แมนกับโรบินฮูดนะ
ค่ะไลน์แบงกับโรบินฮูดค่ะบัวลอยเกศแก้ว ขอบคุณมากนะคะ
ในแอปก็ราคาเดียวกับหน้าร้านเลยนะคะไม่ได้บวก
นี่สีบัวลอยนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักเป็นสีธรรมชาติค่ะ
จ้า
แล้วก็ตัวน้ำกะทินี่อร่อยนะคะ
เป็นมะพร้าวอ่อน
เป็นมะพร้าวอ่อน
เนื้อมะพร้าวอ่อน้
ข นๆเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะคะ
แกบอกว่าถ้าพี่มา แกจะเอาบัวลอย
เดี๋ยวใจอ่อนกับบัวลอยเกล็ดแก้วอีกแล้วนะคะ ตอกนาวาค่ะทะลุออกไปก็ไปเสาชิงช้าได้นะคะมีร้านโจ๊กแม่เอ๋ยอยู่ตรงข้ามค่ะ ธนาคารกรุงเทพสังเกตง่ายๆนะคะ เนี่ยในซอยนี้ก็ของกินเพียบเลย <laughs> เริ่มหนักนะคะเริ่มซื้อมาตั้งแต่ สิริพรแล้วนะคะข้าวหมูแดงแล้วก็จะมายุ้ยเผือกทอดนะคะ มิตรโภชนากับพ่อปลานะคะแล้วก็มีโกโก้ใหญ่ๆตรงนี้แพร่งนราค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูป้ายชัดๆนะ นี่ หนึ่งในจำนวนแพร่งนะคะแพร่งนราหอมขนมจีนมาถึงนี่แล้วค่ะ ขนมจีนแม่จันแพร่งนรานะคะ สวัสดีค่ะ หม้อใหญ่ๆเลยนะคะแพร่งนรา ก็มีแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวนะคะแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายน้ำยากะทิปลาช่อนน้ำยาป่าน้ำเงี้ยวน้ำพริกนะคะ ปกติมาเนี่ยริศมาทีไรเขาเก็บร้านแล้วทุกทีเลย
ที่เชียงรายอ่ะเขา ว่าจะไปประจำแล้วเขาก็ โทรมาบอกพ่อว่าให้ส่งเงินไปพอพ่อตายอ่ะ ไอ้พวกเราแม่งก็อยู่กันก็จะไม่พอจะกินอยู่แล้ว ลูกหลานในเมืองไทยก็จะ
เขียวหวานที่ยอดมะพร้าวนะคะ
ส่งเงินอีกเหรอแต่พอตอนนี้เหมือนกับว่า ปู่ เขาสั่งไว้ว่า
ขนมจีนขายไง
เป็นชุด55เป็นถุง70 เอา 100 ค่ะ ใส่เลยค่ะ
ชุดละ50เหรอ
เป็นชุด55จ้ะอะไรนะ
อ๋อ 55
เอาแต่ปลาทูกับขาไก่ไหม
เดี๋ยวเจ้าน้ำป้าหน่อยลูกแล้วคนสวย
แค่ฟังไม่ออก
หอมมากเลยค่ะ ขนมจีนแม่จันนะคะแพร่งนราค่ะเป็นเพื่อนตรงนี้นะคะ สามารถ search หาได้ค่ะมี Delivery นะคะ
น่ารักเช็ดโต๊ะให้ด้วยไปเก็บจานห้องในด้วย เอาอะไรดีจ๊ะเอา
ไปต่อค่ะเพื่อนๆหอมมาก แล้วก็เป็นลูกชิ้นหมูแพร่งนรานะคะ อยู่ฝั่งนี้นี่อยู่คนละฝั่งซอยกันค่ะ เดินเข้าไป ลึกๆนะคะ มี ร้านอีกหลายร้านเลยค่ะ เป็นขนมหวานอะไรนะคะ หลายร้านเลย แล้วก็จะเป็นด้านหลังของกระทรวงกลาโหมนะคะ เป็นถนนเส้นสวยค่ะ แต่ว่าวันนี้ริทไม่พาเดินนะคะ ทางนี้ เดี๋ยวเราจะออก สี่กั๊กกันนะคะ สี่กั๊กพญาศรีกันค่ะ ก็ทะลุไป ทางวัดพระแก้วอะไรได้นะคะ สามารถมาเดินเล่นได้ยาวๆเลยค่ะ ลูกชิ้นหมูแพร่งนราค่ะร้านนี้ น้ำจิ้มอร่อยค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นหมูแท้นะคะ สวัสดีค่ะ สะอาดแน่นอนค่ะ ปิดรอบเลยนะคะเนี่ย ชิกัดชากาแฟสดค่ะ โอ้ยกระติกแบบโบราณค่ะเพื่อนๆ ร้านเก่าแก่มากเลย มีเป็นลูกน้ำเต้านะคะ ใส่ชา โหแค่บรรยากาศแค่เห็นตึกก็ฟินแล้วนะคะเนี่ย ดูความเก่า สวยค่ะ ถ้าท่านไหนเป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะ กับ ตึกรามบ้านเรือนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ร้านค้าเก่าแก่แบบนี้นะคะ มาเส้นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เดี๋ยวให้เปิดดูบริเวณไกลๆนะคะ ดูตึกกัน ตรงนี้ก็คือแพร่งภูธรนะคะ เขาจะอยู่ติดกันค่ะ 3 แพร่งนี้นะคะ นี่ แพร่งภูธร เผื่อเพื่อนๆท่านไหนเอ๊ะนึกไม่ออกนะคะ แพร่ง3แพร่งที่ นักท่องเที่ยวเขานิยมมาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็ของกินอร่อยๆอยู่ตรงไหนนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ใกล้กับเสาชิงช้า อยู่ถนนเส้นเดียวกับศาลเจ้าพ่อเสือนะคะ ตรงนี้ไม่มีหลายทางเดี๋ยว เดินดีๆกันนะคะ เอ๊ะบอกวันที่ที่เดินหรือยังคะ วันนี้ 22 นะคะ 22 มีนาคม พศ 2566 ค่ะ ตอนที่เริ่มเดินก็ประมาณ 9:40 นะคะ ตรงนี้แยกนี้ต้องระวังนะคะ เป็นถนนบำรุงเมือง ตรงนี้จะไม่มีไหลทางค่ะ หากเพื่อนๆเดินต้องระวังนะคะ เราก็จะไปทะลุเสาชิงช้า เดี๋ยวจะให้ดูวิวรอบๆนะคะ แดดเปรี้ยงเลยเห็นนักท่องเที่ยวเที่ยวกันนะคะกางร่ม กระทรวงมหาดไทยค่ะสี่กั๊กนะคะสี่กั๊กเสาชิงช้า เดี๋ยวเราจะไปสี่กั๊กพญาศรีค่ะ <laughs> ให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะคะ เห็นแดดไหม <laughs> อลามมากแดด เดี๋ยวให้ดูวิวทางนี้นิดนึงนะคะ นี่ลิข้ามาอีกฝั่งถนนแล้วนะคะแดดมันย้อนแสงค่ะ ถนนเส้นนี้สวยนะคะ ถอยออกมาดีกว่า <laughs> ใกล้ นี่ กระทรวงกลาโหมค่ะ หากอยากถ่ายรูปนะคะรับปริญญาอะไรเดินตรงไปเส้นนี้ได้นะคะตึกสวยมาก เดินเข้าไปทางแพร่งต่างๆที่ลิ เดินผ่านมาก็ได้นะคะเขาจะทะลุถึงกันค่ะ เดินออกไปยาวๆก็ วัดพระแก้วนะคะสนามหลวง นี่ถนนบำรุงเมืองเสาชิงช้าค่ะเดินตรงไปเสาชิงช้านะคะก็จะ เป็นศาลาว่าการกรุงเทพวัดสุทัศน์ค่ะ เดี๋ยวเรามาทางถนนเฟื่องนครนะคะเฟื่องนครค่ะเพื่อนๆไหนเดี๋ยวลิศลองฝึกกระดกลิ้นสิเฟื่องนคร <laughs> เพียตัวเองมาก ข้างหน้าจะเป็นซอยสุขา1นะคะทะลุไปตลาดตรอกหม้อตรงไปเรื่อยๆเป็นถนนตีทองนะคะข้างวัดสุทัศน์ นะคะตรงเข้าไปยาวๆเลยนะคะ ไปรษณีย์มหาดไทย โหแดดเปรี้ยงเลยค่ะวันนี้ แดดเหมือนจะฝนนะคะเพื่อนๆ วันนี้แจ็คเก็ตไม่ได้ใส่นะคะแต่ว่าใส่แขนแบบ แค่ท้องแขนเองอะ หลายท่านก็งงนะคะว่าสี่กั๊กพญาศรีไปไหนบ้านหม้อค่ะเพื่อนๆนะ ตรงนั้นจะเป็นบ้านหม้อดิโอสยามอะไรพวกนี้ทะลุไปได้ค่ะ เดินยังไงเดินจนทะลุไปหมด <laughs> เข้าตลาดตรอกหม้อตลาดตรอกหม้อเป็นตลาดเช้าค่ะเพื่อนๆตอนช่วงนี้ก็จะเริ่มวายแล้วนะคะวายแล้ว ก็ตั้งแต่ประมาณเช้ามืดเนี่ยถึงประมาณ8 โมง 9 โมงนะคะ
ปัญญาซื้อยังไม่อยู่
ของกินเยอะค่ะ
แล้วไม่ขอใคร
อากาศแบบนี้นะ ถ้าหากเพื่อนๆออกมาข้างนอกนะคะ จะหิวน้ำไม่หิวน้ำก็ต้องคอยจิบเอาไว้บ่อยๆนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะ เป็นฮีทสโตรกได้นะคะ ก็คือความร้อนมันสะสมในร่างกายสูงๆนะคะ อาจจะน็อกไปได้นะคะ เป็นลมล้มพับไปได้ เดินช้านิดนึงนะคะ ให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศวัดชัดๆ ตรงนี้บ้านสวนเงินนะคะ บ้านสวนเงินมีมา วัดราชบพิตรค่ะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในนิดนึง ให้เห็นความสวยนะคะตรงนี้
โยวาจโนวินัสเยสารเทมตัง ตวานะเนกวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธิกเมยนโรสัพพัญโยมหาการุณิโกนาโถ หิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลัง
ก็เป็นวัดนะคะที่ เราเห็นในหนังจักรๆวงศ์ๆเยอะมากเลยนะคะ ใส่ชุดไทยนะคะ แล้วก็มายืนถ่ายรูปกันได้นะคะ สวยงามมากค่ะวัดนี้
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับซึ่งขณะนี้ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กำลัง ประกอบพิธีในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับด้านหน้า พระอุโบสถ
สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต ภวะตุสัพพมังคลังสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุ
ตรงนี้ก็คือห้องน้ำนะคะอยู่ทางด้านหลังค่ะ
ภาเว
แล้วก็ตรงไปก็จะเป็นสุสานนะคะ
นะ สัทธา โสธี
สำหรับท่านไหนที่มาแถวนี้แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าห้องน้ำทางไหนนะคะ ในวัดราชบพิตรมีนะคะ
ซึ่งพิธีเจริญพุทธมนต์ในวาระนี้
เดี๋ยวเราเดินออกกันนะคะเพื่อนๆ เดินออกไปให้เห็น ทางแยกอีกทางหนึ่งนะคะ จะได้มาถูกนะคะ ไม่ว่าจะมาทางด้านปิดคลิปหรือว่าเปิดคลิปนะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นเส้นทางที่เชื่อมกันได้นะคะ ไม่ได้ขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะ ด้านบนวันนี้มีพิธีค่ะ ก็ริศพาเดินได้เห็นด้านหน้ามานะคะ แต่ว่าทางด้านส่วนทางข้างหลังเนี่ยเขามีงานอยู่นะคะ จัดงานพิธีอยู่ เดี๋ยวเรา อะไรเอ่ย <laughs> ทางนี้ไม่เคยมาก็อย่าไปเลยเนาะ <laughs> ออกค่ะ ออกทางเดิม <laughs> ว่าอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าด้านในมีงาน คลิปก่อนหน้านี้ที่ริศเดินตรงเส้นถนนมหรรณพนะคะ เพราะว่าตั้งใจจะไปซื้อกระเพาะปลา มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งค่ะ บอกเลยว่ากระเพาะปลา <laughs> ถนนมหรรณพอร่อยมาก ริศก็เอ๊ะนึกอยู่นะคะ ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะ มิตรค่ะ มิตรโภชนานะคะ ได้มาแล้วนะคะ หนักๆมาแล้ว กระเพาะปลา ได้มาแต่หนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ เต้าหู้ สวยค่ะ เป็นวัดที่สวยนะคะ นี่สัก โอ้โห จะบอกว่าสักเที่ยงเดินไม่ไหว นี่มันก็ไม่ห่างเที่ยงเท่าไหร่แล้วนะคะ 10 โมงกว่าเนี่ย แดดร้อน แดดร้อน เหมือนจะมีฝนค่ะ ก็กรมอุตุก็พยากรณ์เอาไว้นะคะ จะมีฝนถึง 21 ถึง 26 เนี่ยนะคะ แล้วก็ทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีลูกเห็บด้วยนะคะ ก็ระวังกันดีๆนะคะ รักษาสุขภาพกันดีๆค่ะ ออกไปไหนข้างนอกก็พกร่มกันด้วยนะคะ ทั้งต่างจังหวัดแล้วก็ในกรุงเทพนะคะ ในกรุงเทพน่าจะปะปายนะคะ มีคลิปหนึ่งนะคะที่ริศได้ดูเนี่ย เวลาที่ฟ้าจะผ่านะคะ เขาก็จะบางทีคนเนี่ยเดินเดินอยู่เนี่ย เส้นผมนี่จะชูตั้งขึ้นมาเลยนะคะ ก็ทางที่ดีถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นควรต้องรีบวิ่งเลยนะคะ วิ่งไปหาที่หลบ แต่ไม่ใช่ใต้ต้นไม้นะคะ วิ่งไปหาที่กำบังหรือว่าถ้าอยู่ในที่โล่งก็คือทำตัวให้เตี้ยที่สุดนะคะ นั่งยองๆลงไปสองเท้านะคะ แล้วก็อย่าเอามือไปแตะพื้น ห้ามนอนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาเนี่ย เราก็จะโดนเต็มๆเลย โดนเยอะเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเห็นแล้วตลกนะคะ เพื่อนๆอันตรายมากนะคะ ก็คือมันจะมีไฟฟ้าแบบว่าอยู่ตรงนั้นเยอะนะคะ มันก็เลยทำให้เส้นผมเราแบบ ตั้งขึ้นมาได้ขนาดนั้นนะคะ ก็ระวังไว้ด้วย คลองหลอดราชบพิตรค่ะ ตรงนี้สวยนะ น้ำใส อยากให้น้ำในกรุงเทพใสไปนานๆนะคะ เพื่อนๆ เมื่อก่อนเนี้ย อ๋อมีปลาด้วย เมื่อก่อนเนี้ยจะน้ำขุ่นมากนะคะ สมัยนานแล้วอะน้ำมันจะขุ่นมากเลยดำปี๊เลยอะ แล้วก็ตอนหลังๆเนี่ยเริ่มดีเนี่ยเริ่มใสแล้วนะคะ มีปลาด้วย ก็อยากให้เป็นแบบนี้ไปนานๆนะคะ มองแล้วมันสบายสบายหูสบายตา ฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะมีราดหน้านะคะ เจ้าดัง หลอดราชบพิตรนะคะ สามารถมาทานกันได้นะไม่แพงนะเนี่ยราดหน้าตรงนี้ สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่ค้าขายอาหารระวังนะคะมิจฉาชีพ มาในรูปแบบแปลกๆนะคะ สั่งอาหารจ่ายเงินมัดจำนะคะ แล้วก็ พออาหารส่งจะเสร็จจะส่งก็ ฝากซื้อของร้านอื่นนะคะ โอน ส่ง QR code มาให้แอดแล้วก็ให้โอนเงินให้ร้านที่ฝากซื้อซึ่งมันเป็นร้าน หน้าม้าของเขานะคะ ต้องระวังนะ เราจะเสียเงินให้เขาไปแล้วเขาก็ไม่ได้มาเอาอาหารนะคะ เขาจ่ายแค่มัดจำเรามา ซึ่งมันไม่คุ้มนะคะ กับเงินที่เราเสียไป แล้วก็เรื่องเงินทอนนะคะ เงินทอนต่างๆ หากลูกค้าให้แบงค์พันแบงค์ใหญ่ๆมาเนี่ย แยกเอาไว้ก่อนนะคะก่อนจนกว่าเราจะทอนเงินให้ลูกค้าเสร็จสรรพแล้วลูกค้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะ ฉันให้แบงค์พันเธออะไรเงี้ยไม่ใช่แบงค์ร้อย อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเงินทอนนะคะ ให้แบงค์เล็กบอกแบงค์ใหญ่นะคะ การสับสนค่ะเผื่อบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจแต่ว่างงนะคะซื้อไปซื้อมางงอะไรแบบนี้ แล้วก็เงินทอนที่ริศเคยเจอนะคะ ได้เล่าไว้ตรงคลิปที่ไปโรงพยาบาลธนบุรีนะคะ ที่ไปถ่ายตรงนั้นนะคะเล่าไว้ว่าริศเคยเจอขายเสื้อนะคะ ก็เขาหลอกเอาเงินทอน แล้วก็หลอกเอาเสื้อไป แล้วก็หลอกเอาเงินของเขาคืนไปด้วยด้วยเทคนิคตุกติกของเขาอะค่ะ ต้องระวังนะคะ เรา ค้าขายเนี่ยมันต้องมีสตินะคะ จะเผลอไม่ได้เลย ลูกค้าตีเนียนแล้วชวนคุยนะคะให้สับสนไปไปมาๆเนี่ย ชี้นู่นชี้นี่แล้วก็ให้เราวิ่งไปหยิบเสื้อตัวในสุดนะคะ แล้วก็ เอาเงินที่เราทอนเนี่ยคืนไปแล้ว แล้วก็เอาเงินแบงค์ที่เขาให้มาคืนไปด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่าให้ไปเอาตัวหลังมาใส่ถุงไว้เดี๋ยวเขาจะมาเอานะคะ เดี๋ยวเขาไปตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเขาก็ไม่มานะคะ คือเขาได้ไปทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ตรงนี้นะคะ ออกมาถึงแล้วนะคะ เนี่ยสี่กั๊กพญาศรีค่ะ แยกสี่กั๊กพญาศรีนะคะ เป็นถนนบ้านหม้อนะคะ เนี่ยตรงไปบ้านหม้อแล้วนะ แล้วก็ถนนเจริญกรุงค่ะ ตรงนี้นะคะ ที่ กำลังยืนอยู่ข้างหน้านี่ถนนเจริญกรุง โอเค ปิดคลิปตรงนี้ดีกว่านะคะ ร้อนมากอะไม่เดินแล้ว <laughs> ร้อนอบอ้าวมาก วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ ที่รับชมและติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณมากนะคะ